พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก คำพยานชีวิตโดยคุณคาโร เพอร์เวส อังกฤษสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง ไร้คำพูด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในโคโลสีบทที่สี่ ข้อหก จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคน คุณคาโร เพอร์เวส เป็นพยานว่า
ก่อนวันคริสต์มาสไม่นาน สามีของแซนดรา ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของดิฉัน ชื่อดัก เสียชีวิตอย่างกระทันหัน จากอาการหัวใจวาย ขณะอายุเพียง ห้าสิบเก้า ปี แซนดราเสียใจอย่างที่สุด การจากไปของดักทำให้ดิฉันย้อนนึกถึงความเศร้าในช่วงที่ดิฉันเคยสูญเสียคนที่รักไปเมื่อหลายปีก่อน แต่คราวนี้ความคิดของดิฉันทั้งหมดจดจ่ออยู่ที่แซนดรา ครอบครัวของเธออยู่ไกลมาก ดังนั้นทันทีที่ดิฉันได้รับข่าว ดิฉันจึงรีบไปอยู่กับเธอ ระหว่างที่เรารอครอบครัวของเธอเดินทางมา เธอนั่งอยู่ตรงขอบโซฟา เช็ดน้ำตา บางครั้งร้องไห้สะอึกสะอื้น บางครั้งก็นั่งนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย ดิฉันควรพูดอะไรดี ทุกคำที่นึกออก ดูจะไม่เหมาะสมหรือไร้ความหมายไปหมด ไม่มีคำปลอบโยนใดฟังดูถูกที่ถูกเวลาเลย ดิฉันจึงเลือกแค่นั่งอยู่ข้างๆ เอาแขนโอบไหล่เธอไว้ เธอแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดิฉันอยู่ตรงนั้น ดิฉันนั่งอยู่กับเธอหลายชั่วโมง คอยชงเครื่องดื่มหรือทำแซนด์วิชให้บ้าง แม้เธอแทบจะไม่แตะต้อง และดิฉันเองก็แทบไม่พูดอะไรเลย ดิฉันเพียงร่วมเงียบอยู่กับความโศกเศร้าของเธอ ระหว่างที่เรารอครอบครัวมาถึง และก่อนที่ความวุ่นวายจากการจัดงานศพจะเข้ามาแทนที่ความเงียบที่เศร้าสร้อยนั้น หลังงานศพ แซนดราหันมาบอกดิฉันว่า ขอบคุณที่มานั่งอยู่กับฉันนะ ฉันไม่ต้องการคำพูดใดๆจากเธอเลย แค่การมีเธออยู่ตรงนั้นก็เพียงพอแล้ว ข้อคิดสำหรับวันนี้ การอยู่ด้วยของข้าพเจ้า สามารถปลอบโยนผู้ที่เศร้าโศกได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังเศร้าโศก ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นผู้ปลอบประโลมสูงสุดสำหรับผู้ที่โศกเศร้า และขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะปลอบโยนผู้อื่นที่กำลังโศกเศร้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ